คุณเอ๋ยนี่มันอารมณ์พระนิพพานชัดๆผมก็เลยถือว่ามันเป็นโชคดีที่มีโอกาสได้มากราบพระเดชพระคุณท่าน สักแต่ว่าอาศัยแต่ไม่ผูกพันโอ้โห คุณเอ๋ยนี่มันอารมณ์พระนิพพานชัดๆแต่ถ้าฟังแค่นี้จะไม่เข้าใจคำนี้มันเป็นคำที่ผมไปสรุปขึ้นมาจากเนื้อหาที่หลวงพ่อสอนแล้วก็ประกอบกับในพระไตรปิฎกทั้งหมดหลวงพ่อนี้จะมีจุดเด่นมากสุดก็คือท่านจะบอก how to เออจะบอกหนึ่ง สอง สาม สี่ทำตามนี้แล้วจบได้ผลอย่างนี้ผมพูดในรายการของผมเองเนี่ยบ่อยมากว่าหาไม่ได้อะผมก็เลยถือว่ามันเป็นโชคดีที่มีโอกาสได้มากราบพระเดชพระคุณท่าน ถึงแม้แต่ว่าท่านมาไม่เจอหลวงพ่อนะก็มีลูกศิษย์หลายคนว่าหลวงพ่อมาหานั่งอยู่บนโซฟาเลยเห็นตาเนื้อเลยมี
อันนี้คือปัจจุบัน
เออหลวงพ่อมรณภาพไปโอ้โหหลายสิบปีแล้วแล้วก็มาในฝันหนูนี่ไม่รู้จักเลยองค์นี้เป็นใคร